สวัสดีครับ ผมตีเอ็มคนปกปีก ตอนนี้อยู่หมู่2ตำบลแคงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่บ้านตนเองไง อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ผู้ปกครองดูคลิปนี้ แล้วหาวิธีแก้ปัญหาให้ผมด้วยผมไม่ยอมนะ ตั้งแต่กลับจากชิโนไทย จนถึงวันเนี้ย2 ปีกว่าอีกแล้วเนี่ยลุมฆ่าตนบันชีวิตผม ผมเป็นเน่าทั้งตนนะโดนทุบหัวนะ โดนทุบหัวตลอดนะ ไม่เคยได้ทำกลับเลย เป็นเน่าใส่โรคเน่าเชื้อพันแรงต่างๆยัดแม่งเข้ามา จนเป็นเน่า เน่าทั้งตัวเน่าทั้งตนตนพันชีวิต แล้วผม รู้ไอ้อันนี้มาคือมันพูดทางจิตสัมผัสพันว่ามันทำผม 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ห้ามผมทำกลับ แต่จะให้ผู้ปกครองทางบ้านผมนะอย่างเช่นผู้เฒ่าปกนะพ่อของผมนะ หาวิธีแก้ปัญหาให้ผมอย่างรวดเร็วเลยนะ ผมไม่ยอม ผมทำต้นฉบับฟาดเอาไว้ทั้งแป๊บทั้งไม้ไผ่ ทั้งไอ้ สายยางถังแก๊ส ผมทำไว้แรงๆทั้งนั้นผมทำไว้แรงๆทั้งนั้นไม่ยอม กูไม่ยอม เรื่องเนี้ย มันพูดในทำนองแบบว่านะเฮ้ย มี ผู้ใหญ่บอกมาแบบว่าในทำนองอ่านความคิดมาแล้วอ่านความคิดจากพวกนั้นมานะแบบว่าห้ามผมทำครับ มันไม่เกี่ยวกับงานทำวนนี่ทำวนเรื่อง เกิดมาตนเองมีร่างตนเองมีร่างคนตนเองไง มันไม่เกี่ยวแล้ว ของพ่อมอเสร็จไปแล้วให้เลือกหนึ่งสิ่งเจือพันใส่มา1 วันขาดไปแล้วออกจากชั้นหนึ่งชั้นสูงสุด ครอบครัวพ่อมอต้องไปหา คนจิตสัมผัสพันแลนข้างล่างอ่ะแต่แถวบ้านอ่ะบอกตัวพันชีวิต จะได้ขาดกันไปเพราะมีรายการจ่ายเที่ยวหาแดกอยู่แบบนั้นมันจะพูดเปรตอยู่แบบนั้นรับไม่ได้มันไม่ขาดค่ามันไม่เสร็จ รู้เรื่องนะครับ แล้วยังเหลืออีกจำพวกนี้ล่องหนทุบหัวผมวันวันนั้นนะเวลาผมอาบน้ำคันแรกคันรถหัวจะมีท่อเสียงมาคุกคามต้นพันธุ์ชีวิตนั้นผมก็ไม่ยอม ฟาดหัวทั้งนั้นแต่ไม่ฆ่าต้นพันธุ์ชีวิตนะผมไม่ฆ่าต้นพันธุ์ชีวิต ผมรู้ว่าคนจำพวกนั้นคือด้วงแลนคือแลนงูแลนอะไรประมาณเนี้ย เป็นตัวเชื้อโรคกันเอง รู้เรื่องนะครับและพ่อแม่ยังตามอยู่เลยยังเด็กมากคนจำพวกนั้น ยังไงก็ฟาดกลับ ปล่อยของผมที่ผมทำไว้ปล่อยจนกว่าผมจะพอใจ จำไว้ ผมไม่ยอม รู้เรื่องนะ กูไม่ยอม กูบอกว่ากูไม่ยอมก็คือกูไม่ยอม รู้เรื่องนะ กูต้องชนะ